เอาล่ะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในรายการ FRS TV นะก็ ผมไปสะสมตั๋วมาแล้วนะครับผมก็ได้มาประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับผมวันนี้จะมาลองเปิดน้อง Loen กันนะก็ช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรมไอดอลนะครับก็เลยเอา <laughs> น้องๆเราไอดอลมาวิ่งกันหน่อยฮะยูริอะไรพวกนี้นะครับผมแกรนนะ เอามาวิ่งเล่นกันน่ารักดีนะครับผมผมจะเปลี่ยนตัวตามช่วงกิจกรรมนะ มันดูเข้ากิจกรรมดีนะครับผมก็ เจ๋งดีนะครับผมไปเดี๋ยวเราลองไปเปิดกันเลยเดี๋ยวฮะวันนี้ก็เปิดกาชา ผมยังไม่ได้แบบฟรีดอเลยนะวันนี้ยังไม่ได้ลองกดแบบฟรีเลยนะครับผมแล้วก็น้องรับไปเคก็ยังไม่ได้เปิดเพิ่มก็ยังไม่ได้ด้วยนะครับแต่ลองเปิดก่อนละกัน นะครับชุดกรูโตนัสนะครับไม่ได้นะครับ ฟรี <laughs> ออกยากมากฟรีรอบนี้นะครับผมฟรีรอบที่แล้วนี่ได้เยอะมากโอ้โหลูโก้เชสนะครับได้เลยเอาก็เอาประจำตัว ไปลองเลยนะครับออกมาโอ้ยออกเลย <laughs> ดุดเลดนะครับผมไปออกดาบของแองเจลิก้ามีอยู่แล้วนะครับผมนึกว่าได้สร้อยเลนแต่ครั้งแรกนะเดี๋ยวเรามาเปิดฟรี นะครับผมชุดน้อง Loen ลาสโฮปนะครับเดี๋ยวลองดูกัน โอเค ไม่ได้นะครับมา ผมเตรียมตัวมา79ใบนะครับผมน่าจะเปิดสัก100แหละเพราะว่ามีเพชรฟรีเหลืออยู่นะครับ สัก100โลนะลองดูว่าจะออกไหมนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าหนทางจะเป็นยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมใครได้ที่โลเท่าไหร่ก็พิมพ์คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับผมว่าเปิดไปกี่โลได้นะครับผมขอแค่ เอามาบวก0ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำบวกทีหลังได้ไงไปแลกบวกแบบในร้านแบบ ในช็อปในอะไรได้นะครับผมมาเดี๋ยวเราลองไปก่อนนะครับผม ไปฮะ10โลแรกเงียบนะครับ <laughs> ยังคงเงียบอยู่นะครับไปกันต่อฮะ เงียบไม่มีแบบหลุดเลทตัวอื่นอะไรมาด้วยนะเงียบๆเลยไปกันแบบเงียบๆโอเคไม่เด้ง achievement นี้ได้ตัวซ้ำแน่นอนเรียบร้อยมาเป็นได้นะครับผม <laughs> ไปต่อฮะ ก็ยังนะครับ ไปฮะเรียบร้อยได้แล้วนะครับผม ได้แล้วนะครับอันนี้คือได้แล้วได้ achievement เยอะอันนี้คือมาแล้วนะครับผม I am now the only one who on carry everyone out โอเค ได้แล้วเรียบร้อยมาอุ้ยโอ้โหมาคู่อะดิมาคู่นะครับผมบวก1กันไปเลยนะครับ จังหวะนี้เปิดไปแค่กี่โลเองอะตอนแรกมี79ใช่ป่ะอุ้ยก็ซัดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย79ตอนนี้เหลือ29นะก็ไปกี่โลละ50นะครับผม50โลได้บวก1มาว่ะมาว่ะนะครับผมบวก1นะครับผมก็จะเปิดให้หมดไปเลยแล้วกันเผื่อได้บวกเพิ่มนะครับ โอเคยังไม่ออกนะฮะ <laughs> ก็ออกมาแล้วแหละเราจะเอาอีกครับผมโลภนะขออีกสัก1รอบไป โอ้โหได้แค่บวกหนึ่งบวกหนึ่งจริงดิไปสักหน่อยไหมล่ะ ได้ไปกันต่อ ขออีกนิดละกันถ้าบวก2ก็ยังดี โอ้โหไม่มาเลยเหนียวแน่นจริงๆ ไปสักรอบนะครับผมขออีกสัก10 โลนะเราดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคไม่มานะครับไม่เป็นไร นะแค่นี้บวกหนึ่งก็โอเคแล้วนะผมถือว่าโอเคแล้วนะเพราะแต่จริงๆเปิดได้ครบแบบ200ก็แลกได้เลยนะครับผมแต่ว่า เพชรที่ผมมีคงไปไม่ถึงนะครับผมแล้วก็ผมว่ามันจะเปลืองเกินไปเดี๋ยวเก็บไว้แบบ กิจกรรมอื่นบ้างนะครับผมนี่ก็งัดแบบไปเค้นตั๋วมานั่งเล่นแบบไล่ทำเนี่ยครับกิจกรรม newbie ได้ตั๋วแล้วก็ ไต่หอมานะครับผมเป็นหอกายภาพนะผมก็ไต่ยากพอสมควรนะครับผมเพราะว่าไม่มีนะครับไม่มีตัวกายภาพดีๆ นะครับแต่เรามาดูกันว่า ได้ cinematic แบบไหนมานะ เมื่อกี้ <laughs> ไม่น่ากดเปลี่ยนเลยหายเลยนะครับผมลองดูซิ นี่ได้มาแล้วโอ้ เบิ่ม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 คือลือโอ้ แบกดวงอาทิตย์นะครับผมโอเค สวยดีฮะ ไอ้ฮะเราก็จริงๆได้ตั๋วเพิ่มตรงนี้อีก20ใบนะเราไปต่อไหมไปต่อนะครับ20ใบเนี่ยแล้วก็เนี่ยจริงๆเดี๋ยวรอ login ครบอีเวนต์นะครับผมก็ครบ7วันก็จะได้อีก10ใบ นะครับจริงๆแล้ว มันหยุดได้นะแต่ผมว่าผมไปต่อแล้วกันหรือว่าเดี๋ยวเข้าไปดูตัวละครน้อง Loen ก่อนแล้วกันครับว่าเป็นยังไงนะ ขอเปิดเป็นเวทอย่างเดียวเพราะว่าน้องเป็นเวทธาตุไฟตัวแรกของเกมนี้นะครับบวก 1นะครับมาดู skill กันฮะว่าเป็นยังไงก็
みんなの意志を告げる人は私だけ。
skill เป็นรูปบวกนะครับผม ใช้เป็น Magic Damage เหมือนกันนะครับKnockback เป็นด้านเฉียงขวา นะครับ
私にできるかな？
มีชุดเดียวอยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่าเปิด potential ได้เลยนะครับผม
ううん、できるって信じるんだよ。
potential ก็คืออ๋อเนี่ยผมว่าต้องทำอันเนี้ย9ช่องจะแรงขึ้นมากๆแน่ๆเลย คือแบบมันจะได้ใช้แบบเต็มที่นะครับผมถ้าจะใช้ skill แบบ9ช่องนะก็เดี๋ยวมาอัพ potential กันนะครับอันนี้ก็เพิ่มความแรง2อันเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวไอ้เพชรเนี่ยไม่พอนะครับผมคิดตั้นไม่พอเดี๋ยวคิดตั้นไม่พอก็เดี๋ยว
あなたが来てくれるのを
ผมทำอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมตอนนี้ก็
お待ち。私にできるかな？みんなの意志。
ขอดูก่อนว่าน้องสามารถเอาซอง auto equip ไปนะครับผม มีแต่ของแบบ กากๆให้น้องนะครับผมก็ยังไม่มีของไม่ได้ครับของเพิ่มเลยครับไม่มีของดีเลยก็เดี๋ยวค่อยทำนะอันนี้คือใส่ขำๆไปก่อน
あなたが来てくれるのは私にできるかな？
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอัพ น้องเลยละกันนะครับ
ううん、できるって信じるんだよ。
ครับผม เหลือง5โอเค บอกแล้วครับว่าตัวใหม่ได้มาไงถ้าเรามีสลามดองไว้นะครับมันก็จะไปถึงได้แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ใช้สลามกับ ตัวละครอื่นๆแล้วเนี่ยก็ นั่นแหละฮะมันก็จะดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องฟาร์มสลามไงอันนี้ผมเคยบอกไว้นะก็คือฟาร์มสลามกันแบบให้เต็มที่ไปเลย ตอนแรกๆเนี่ยข้าวปั้นที่ได้มาเยอะแล้วได้ข้าวปั้นมาทุกวันทุกวันก็ หมั่นฟาร์มสลามไว้นะครับผมฟาร์มสลามจนทุกตัวใน ID เราอะเลเวล100เลเวลตันนะครับผมพอตันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไอ้ข้าวปั้นเนี่ยไปฟาร์มอย่างอื่นแทนนะครับผมมันจะได้ไม่เปลืองนะครับ อันนี้จริงๆแล้วเขาบอกว่าให้อัดเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ อย่างนี้จะได้ไม่เกิน cap นะครับผม อุ้ยเวทไฟ ตัวแรกของเกมนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ใช้นะเพราะ buff รอบนี้โบ buff เป็นธาตุมืดนะครับผม ก็ไปใช้ content หน้านะครับอันนี้ก็อัดไปเลย80โอเค จะครบ100แล้ว นะครับปึ๊บก็อัดให้ถึง100ไปเลยอย่างนี้ โอเคเรียบร้อย
みんなの意志を告げる人、あなたが来て私にできるかな。
เวล 100 ตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม น้อง Loen นะเป็นเวทธาตุไฟนะครับผมดูดิดูความแรงจากเมื่อกี้ดิ
ううん、できるって信じるんだよ。
นี่แค่ up level กับ up ดาวขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะผมยังไม่ได้ปลุกเลยยังไม่ปลุกก็คือเนี่ยครับ potential ที่ผมเคยอธิบายไว้เนาะมีคลิปอธิบาย potential นะครับผมลองไปย้อนดูได้นะครับว่าอะไรมันยังไงนะอันนี้ผมอัพก่อนเลยแล้วกันยังไงก็ต้องอัพอยู่แล้วอันนี้ใช้เงินนะครับผมนี่ใช้เพชร ผมจะอัพไปที่ตรงนี้นะครับผมเพิ่มแบบวง skill ให้มันเป็น9ช่องนะครับผมให้มัน ขยายใหญ่เป็น9ช่องแต่มันต้องอัพแบบเยอะมากเลยมันต้องอัพขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะครับเพิ่มความแรงแล้วก็มาทางนี้ทางนี้นะครับผมอันนี้ก็เพิ่ม damage ไฟเข้าไปอีกนะครับผมก็คือเป็น damage ไฟแบบเน้นๆอันนี้ใช้เงินก็อัพไปก่อนนะครับผมอันไหนใช้เพชรเราก็ข้ามไปก่อนได้นะครับผมเพื่อที่จะแบบไปถึงจุดมุ่งหมายของเราให้แบบเร็วที่สุดก่อน นะครับ ประมาณนี้อันนี้ยังอัพไม่ได้เพราะว่าต้องอัพอันนี้ก่อนโอเคยังไงก็ต้องอัพนะครับ ปลดมาอย่างนี้นะครับ ไอ้คบเพลิงผมมีไม่ค่อยเยอะด้วยดิน้ำตามันมีครับแต่คบเพลิงมีไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ฟาร์มคิตตันเท่าไหร่เพราะว่า ใช้คบเพลิงไปกับทุกๆตัวละครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวปั้นใหม่กันยับเลยช่วงนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปต่อนะครับค่าน่าจะขาดอีกนิดหน่อยอันนี้500ก็คืออันนี้350เป็น850 850อันนี้ก็900นะครับผมขาดประมาณ1,000เดียวนะผมเพราะว่ามีอยู่400แล้วนะครับผมอันนี้ก็ขาดประมาณ1,000เดียวละ1,000เดียวก็ใช้เวลาประมาณ5วันนะครับผมวันหนึ่งมันได้260 267 266ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไปถึง very hard เนาะแล้วก็กดแบบกด auto clear ไปได้ auto clear แบบเนี้ยฮะ เนี่ยผมไปให้ดูนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็กด auto clear อย่างเงี้ยครับผม วันหนึ่งอ่ะถ้าใช้60คบเพลิงนะครับมันจะได้ประมาณ260กว่านะสำหรับ very hard นะครับผมอันนี้ผมคบเพลิงเหลือ290ก็เลยยังไม่อยากใช้แต่จริงๆอ่ะมันไปซื้อในร้านค้าได้นะวันละ 1,700 นะครับผม ก็คือไม่ใช่วันละ 1,700 เนี่ยมันซื้อได้มากกว่านั้นนะครับผมครั้งหนึ่งอ่ะ 1,700 มั้ง อันเนี้ย นะครับผมก็คือถ้าซื้อ max เลย 1,700 เนี่ยจริงด้วย max เลย 1,700 จะได้600จุกๆนะครับผมจริงๆซื้อไป boost ทำได้เลยนะครับทำเลยไหมทำเลยแล้วกันนะ ไปฮะเดี๋ยวเพชรมันก็รีกลับมาใหม่อยู่ครับผมเกมนี้แจกเยอะนะครับผมแจกเพชรเยอะแจกตัวเยอะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการแบบไอ้นี่เลยนะครับผม ไม่ต้องกักเล่นแบบไม่ต้องกักนะครับผมเชื่อผมกักไปบางทีแบบ เราเลิกเล่นก่อนอะของใน ID ยังมีบานเลยนะครับผม500มาแล้วครับผม120พอ โอเคน่าจะได้ละ เพราะผมเคยเล่นแบบเกมอื่นๆมาอย่างเงี้ยแบบ
みんなの意志を告げる人は、
กักไว้กักไว้กักไว้ยังไม่ใช้กักไว้ยังไม่ใช้สุดท้ายนะครับผมเลิกเล่นก่อนไอ้ทรัพยากรใน
私あなたが来てくれるのをお待ちしておりました。
ID ก็ไม่ได้ใช้นะฮะ เรียบร้อยครับน้ำตาหมดเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ากิจกรรมใหม่ก็มีน้ำตาให้แลกครับผมเดี๋ยวไปแลกเอาได้นะ จริงๆฝั่งนี้ก็ต้องทำนะเพิ่ม damage ไฟไปอีกนะครับผมมันจะได้แรงรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับผมตอนนี้ก็
私にできるかな？
cri damage บวก 100% แล้วก็
ううん、できるって信じるんだよ。
magic damage ก็เพิ่มมา 14% แล้วก็ damage ไฟ 15 นะครับถ้าเรา up ฝั่งซ้ายตรงนี้เพิ่มเนี่ย
みんなの意志を告げる人はあなたが来てくれるのを
damage ไฟจะเพิ่มอีก 15% เป็น 30 นะครับผม
お待ちしておりました。
เดี๋ยวค่อยมาทำกันนะครับผมแค่นี้ผมว่าโอเคละเหลือทำของใส่ให้น้องนะนี่คือแบบใส่ของกากๆมันจะเห็นว่ามันอยู่หลักแบบหลัก10หลักร้อยกว่าๆอย่างนี้มัน917บวก500กว่านะครับผม cri damage 261บวก161แล้วนะครับผมอันนี้ก็มาเกินครึ่งทางแล้วเพราะว่ามันตันที่700เนาะมันเกินครึ่งทางของ stat cri damage แล้วนะครับผมส่วน มันมีคำถามนึงเข้ามาว่าแต่ละ stat มันตันเท่าไหร่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้นะผมอันนี้ผมมั่นใจแค่ cri damage มันตัน700ไงแต่ว่าไอ้เรื่องอื่นๆอ่ะไอ้ stat อื่นๆอ่ะผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับผม
みんな私にできる。
ว่ามันจะไปแบบ cap สุดของมันได้ที่ไหนเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลบวกวิธีการคำนวณอะไรพวกนี้มาให้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็คลิปเปิดน้อง Loen ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จบที่บวก1นะครับหรือว่าเราจะไปกันต่อเมื่อกี้ได้ตั๋วมา20ใบใช่ไหมไปต่อไหมล่ะไปต่อสักหน่อยแล้วกันนะครับผมไปต่อสักเนี่ย20โล โอเคได้เลยครับผมบวก2ฮะ กดปั๊บบวก2เลยนะครับผมแล้วก็ตั๋ว10ใบไปเลยไหมไปเลยนะครับไม่มีนะครับเงียบกริบนะครับผมก็โอเคละสำหรับผมโอเคละที่บวก2นะครับ
みんなの意志を告げ。
แล้วเดี๋ยวรอเปิดฟรีไปเรื่อยๆถ้ามีตั๋วเพิ่มมาก็เดี๋ยวจะเปิดไปให้จนบวก5นะครับผมเพราะว่า ID ผมเป็นสายเวทเนาะก็เน้นเล่นเวทอยู่แล้วมันก็ไปเรื่อยๆนะครับผมสายเวทผมก็ต้องไปเรื่อยๆนะครับผมต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ
あなたが来てくれるのを。
โอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมตอนนี้มีตลับใหม่เข้ามาเรียกว่า Song of Snow อันนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยยังไม่ได้กดเข้าไปเลยนะครับผมก็ ใครเล่น normal ผ่านหมดแล้วแล้วก็ hard ผ่านหมดแล้วจริงๆมัน ก็ไปเล่นได้เลยนะแต่ผมว่าผมยังคาไว้ที่บท12ตรง very hard อยู่เลยนะครับยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะเพราะว่ามันก็ยากนิดนึงแต่ถามผ่านนะมันก็ผ่านได้แต่ผมอยากดองไว้หน่อยนะครับผมก็ ค่อยหาเวลามานั่งเล่นนะ จะได้เสพเนื้อเรื่องกันแบบเต็มอิ่มนะครับผมอันนี้ก็ได้ตั๋วเพิ่ม โอเคครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมอ้อเดี๋ยวนี้ quest newbie สักนิดนึงนะครับวันที่3นะครับผมก็คือ ตัวละครที่มีทำตัวละครให้มันสูงกว่าเลเวล50นะครับผม3ตัวก็ทุกคนก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคลียร์ Tower of Desire ชั้น5ก็คือคนที่ผ่านไปแล้วนะครับผมก็ไปกดสู้1รอบนะครับผม Tower of Desire ก็คือไอหอ100ชั้นนะครับผมชั้นที่5นะไปกดสู้ใหม่1รอบนะครับ quest นี้ถึงจะผ่านนะครับครับ ไอเทมเนี่ย20 อันก็คือตั้งแต่ normal ขึ้นไปนะครับผม 20 อัน มันจะได้ไปเชื่อมกับวันแรกด้วยก็คือไอ้10 อันอันเนี้ยนะครับผมก็ครับต่อไปได้เลยนะครับผม 20 ชิ้นนะครับ แล้วก็ proceed with hunting request ก็คือไปกดไอ auto ทรัพยากรนะครับผมกด auto หาทรัพยากร 10 ครั้ง ทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะผมยังไงก็ผ่าน แล้วก็ ฆ่าศัตรู 50 ตัว อันนี้ก็คือ จะ battle ตรงไหนก็ได้นะครับผมเนี่ยเขาบอกว่าให้ defeat enemy นะครับผมก็คือฆ่ามอน นะครับผม 50 ตัวในแพ็คไหนก็ได้ก็คือผมแนะนำเป็นให้มาเล่นตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับผม เนี่ยไอ้ normal battle challenge battle ตรงนี้นะครับผมก็นับเหมือนกันนะครับผมก็จะได้กันไปง่ายๆเลย 50 ตัวแป๊บเดียวนะครับผมไม่กี่ด่านหรอกนะครับเพราะว่ามอนมันกองกันมาทีนึงก็ กี่ตัว 6 ตัว 8 ตัวอยู่แล้วนะครับผมมันเยอะอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ผมก็จบที่บวก2นะครับผมก็เนี่ย character มันก็ 100%ยังคงเป็น 100%อยู่เพราะว่าได้มาใหม่แล้วนะครับผม
みんなの意志を告げる人。
โอเค costume ก็ได้มาเป็นบวก2นะครับไอ้ buff ข้างบนคอลเลกชันเนี่ยที่ผมเคยทำคลิปบอกไปมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เปิดได้นะ ตัวนี้ must have ไหมผมว่า ผมยังไม่รู้นะครับผมยังไม่ได้ลองเหมือนกัน แล้วก็แต่ที่หาข้อมูลมาเขาบอกว่ามันก็แรงใช้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ must have เท่าน้องเลฟิเทียที่เป็นชุดแต่งงานที่เพิ่งผ่านไปนะครับสำหรับใครที่พลาดไปแล้วมาไม่ทันนะครับ ผมก็เข้ามาแลกได้ตรงนี้ถ้ามีแต้มเกลือเนาะนี่ครับแลกตรงนี้ได้เนี่ย power of hope นะครับผมตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ว่าจะแลกเป็นบวก3อยู่เหมือนกันนะครับเพราะผมจำไม่ผิดว่าถ้ามันขึ้นไปบวก3มันจะเพิ่ม อะไรมาบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยแล้วกันนะฮะเวลาก็ยังเหลือๆอยู่ชิวๆนะครับ นี่
どうかな。
ตอนนี้ผมเป็นบวก2อยู่แล้วก็เวลแค่ 96เอง
レピー、綺麗？
แล้วก็ไป costume นะครับผมบวก2ถ้าอยู่ที่เพิ่ม damage ธาตุนะครับ 55%แล้วก็เพิ่ม chain ปกติแล้วก็ create energy guard 20%นะครับ เดี๋ยวลองไปบวก3บวก3โอ้ขึ้นมาเยอะนะ ผมว่าบวก3ขึ้นมาเยอะนะครับผม เพราะว่าจาก 55 เป็น 70 อ่ะ แล้ว 70 เป็น 85 ก็คือจริงๆ แค่บวก3ก็โอเคแล้วอ่ะ เป็น 70%นะครับผม แล้วก็ถ้ามันบวก5ได้คือ100ก็คือแทบจะไม่ใช้ไดอาน่าได้เลยนะครับผม แล้วยิ่งไปทำ potential ให้น้องด้วยก็คือจะเพิ่ม energy guard ด้านล่างขึ้นนะครับ ผมว่าผมต้องแลกเหมือนกันแล้วล่ะ นะ เดี๋ยวลองไปดูน้องว่าถ้าสมมติว่าอัพ
ねえ、見て、旦那様。
อ๋อ คือจะ
レピー、
จาก buff เป็นรูปบวกนะครับผมก็จะ
もう大人だよ。
buff เป็นแผงอย่างนี้เป็น 9 ช่องแทน นะครับ ก็จริงๆทำได้แล้วนะ แล้วก็ ถ้าเรามาอัพอันนี้ก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผม เพิ่มความแรงเข้าไปปะไม่เพิ่ม energy guard ข้างล่างนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ใครยังไม่แลกก็ แลกกันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่มาไม่ทันก็คงต้อง แลกไอ้ตรงนี้ไปนะครับผมแลกไปก่อนบวก0ก่อนนะครับผมขั้นต่ำผมว่าบวก0ได้ใช้แล้วแล้วก็เนี่ยเอาได้ทองนะครับที่มีมากดอันนี้แล้วก็อัพให้อันเนี้ยก็คือสามารถเอามาเลือกได้นะว่าแบบเราจะอัพให้ตัวไหนตัวไอ้แบบชุดไหนบวกขึ้นนะครับผมก็คือทุกๆแบบทุกๆการแลก1ครั้งจะบวก1นะครับผมเนี่ย1,600 ได้ทองอ่ะจะบวก1ให้แบบชุดที่เราเลือกตรงนี้นะครับผมก็คือเนี่ยสมมติว่าผมบอกว่าผมอยากให้เนี่ยน้อง Loen บวกจากบวก2เป็นบวก3ผมกดตรงนี้ได้อีกเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ที่หน้าแรกก็เนี่ยตั๋วแล้วก็จริงๆไอตัวละครแรกตรงนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการก็แลกได้นะครับผมแล้วก็ไอตรงเนี้ย คนแรกนะครับผมเนี่ย1,600เนี่ยคนที่ชอบเปิดกาชามันจะได้ตั๋วแบบว่าไอได้ทองเยอะนะครับผมก็เอามาแลกบวกชุดน้องๆที่มีกันอยู่ได้นะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เหลือเวลา11วันอันนี้ก็11วันเหมือนกันนะครับก็11วันเปลี่ยนทีเนาะมาแลกกันได้แล้วก็อย่าลืมใน PVP ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่มาแล้วก็ แลกกันได้นะครับโอเคฮะสำหรับการเปิดน้อง Loen ในวันนี้ก็ผมว่าก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมโอเคใครมีคำถามอะไรยังไงก็พิมพ์ไว้ด้านล่างได้นะครับว่าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็พิมพ์แก้เข้าไว้ในด้านล่างให้บอกเพื่อนๆกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ